CIA Sport เรื่องเล่าสนุกสนุก ฟังสบาย ฟังเพลินผ่อนคลายทุกโมเมนต์ สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงสปิริตนักสู้ ประตูชัยประวัติศาสตร์ แล้วก็ เออท่าดีใจที่แบบว่าสุดๆ iconic เลยเนี่ย นาทีนี้ก็ต้องนึกถึงโคลอี เคลลี่เลยนะคะ กับภาพจำตอนเธอถอดเสื้อหมุนฉลองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสอง อือหือ ยังติดตาอยู่เลย แล้วตอนนี้ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบห้า ก็มาถึงรอบชิงแล้วด้วย อังกฤษจะเจอกับสเปน ก็เลยเป็นโอกาสดีมาก ๆ ที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเคลลี่กันค่ะ โคลอี เคลลี่เนี่ยเกิด สิบห้า มกราคม หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่อีลิงลอนดอนตะวันตกนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อยี่สิบเจ็ด แล้ว เป็นน้องคนสุดท้องเลยในบรรดาพี่น้อง เจ็ด คน มีพี่ชายตั้ง ห้า คนเนี่ย จุดเริ่มต้นของเธอก็น่าสนใจมาก คือโตมากับการเล่นฟุตบอลในเคจสนามฟุตบอลในกรงแถวบ้าน
อ๋อ ไอสนามกรงเหล็กนี่เอง
ใช่ค่ะ หลายคนบอกว่าตรงนี้แหละที่หล่อหลอมสไตล์การเล่นของเธอให้ทั้งเร็ว คล่องแล้วก็เออแกร่งมากๆด้วย
ใช่เลยครับ ประสบการณ์ในเคสกับพี่ชายเนี่ย มันสร้างทัศนคติแบบว่า ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ให้เธอตั้งแต่เด็กเลยฮะ เธอก็เคยบอกเองนะ ว่าความคิดสร้างสรรค์ ความแข็งแกร่งทางร่างกาย แบบโดนกระแทกโดนชน มันมาจากตรงนั้นจริง ๆ จากนั้นก็ค่อยมาเริ่มจริงจังกับ Queen's Park Rangers สโมสรโปรดของเธอเลย ก่อนจะย้ายไปศูนย์ฝึกอาร์เซนอลตอนอายุ สิบสอง คือตอนนั้นต้องเดินทางไกลเหมือนกันนะ นั่งรถไฟไป แต่ก็เห็นเลยว่ามุ่งมั่นตั้งแต่เด็กจริง ๆ ฮะ
อือหือ แล้วเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลจริง ๆ จัง ๆ ของเธอก็เริ่มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อย ๆ เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ก็เดบิวต์กับอาร์เซนอลชุดใหญ่ตอนอายุ สิบเจ็ด นะฮะ ลงไปแป๊บเดียวยิงได้เลยใน ยี่สิบสอง นาทีแรก
โอ้โห เร็วมาก
เร็วมากฮะ แต่ว่าโอกาสลงเล่นอาจจะยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ ก็เลยย้ายไปเอเวอร์ตันก่อน แบบยืมตัวแล้วก็ซื้อขาดเลย ที่นั่นก็ฟอร์มเด่นเลยฮะ จนแมนเชสเตอร์ซิตี้ดึงตัวไปในปี สองพันยี่สิบ แล้วฤดูกาลแรกกับแมนซิตี้นี่คือแบบ โอ้โห ระเบิดฟอร์มเลย เป็นดาวซัลโวร่วมของทีม ยิงไป สิบหก ประตู
โห ตั้ง สิบหก ลูก
แล้วก็จ่ายอีก สิบสี่ แอสซิสต์ด้วยนะฮะ เรียกว่ากราฟพุ่งสุดๆ เลยตอนนั้น
แต่ก็นั่นแหละค่ะชีวิตนักกีฬาเนาะมันก็ต้องมีช่วงเวลาท้าทายเข้ามา จุดเปลี่ยนสำคัญของเธอก็คืออาการบาดเจ็บหนักครั้งนั้น
ใช่ครับ หนักจริง ๆ ครับ บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหรือ เอ ซี แอล ตอนเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องพักไปเกือบปีเต็ม ๆ เลยนะฮะ พลาดโอลิมปิกไปเลย แล้วก็คือต้องหัดเดินใหม่หมดเลย ช่วงนั้นเธอบอกว่าสภาพจิตใจแย่มาก แบบรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่าไปเลยก็มี
โห ฟังแล้วรู้สึกแย่ตามเลยค่ะ
ครับ แต่ด้วยหัวใจนักสู้นี่แหละ เธอก็ฟื้นตัวกลับมาได้ทันยูโร สองพัน พันยี่สิบสอง แบบเหลือเชื่อมาก ๆ
แล้วการกลับมาครั้งนั้นก็กลายเป็นการสร้างประวัติศาสตร์แบบสุดยอดไปเลย
ถูกต้องเลยครับ กลายเป็น super sub ตัวจริงเสียงจริง ลงมาแล้วยิงประตูชัยช่วงต่อเวลาพิเศษ นัดชิงกับเยอรมนี พาอังกฤษคว้าแชมป์ยูโรครั้งแรกในประวัติศาสตร์ พร้อมท่าดีใจถอดเสื้อหมุนนั่นแหละฮะที่กลายเป็นตำนานไปแล้ว
จำได้เลยค่ะช็อตนั้นคือแบบว้าวมาก
ใช่ครับ แม้ว่าหลังจากนั้นจะมีช่วงเวลาที่โอกาสลงเล่นกับแมนซิตี้อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเท่าเดิมนะฮะ แต่พอเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เธอก็ตัดสินใจย้ายกลับไปอาร์เซนอลอีกครั้ง
ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่ถูกเวลามากๆเลยนะคะ เพราะเหมือนทำให้เธอกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้ง
ใช่ครับ ดูมีความสุขขึ้นเยอะเลย ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ พาทีมอาร์เซนอลคว้าแชมป์ยูฟ่าวูแมนแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วยนะฮะ ชนะบาร์เซโลนาด้วย
สุดยอดเลย
ครับผม แล้วบทบาท super sub เนี่ยก็ยังเด่นอยู่เรื่อยๆนะฮะ อย่างในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม ก็ลงมายิงจุดโทษตัดสิน พาทีมเข้ารอบ และลูกยิงจุดโทษใส่ไนจีเรียตอนนั้นนะฮะ ความเร็วเกือบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฮะ จริงเหรอคะ เร็วขนาดนั้นเลย
จริงครับ เร็วกว่าทุกลูกที่ยิงในพรีเมียร์ลีกชายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-ยี่สิบสาม ทั้งฤดูกาลอีกนะฮะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ แสดงว่านอกจากเรื่องฝีเท้าแล้วเนี่ย จิตใจที่ไม่ยอมแพ้นี่คือปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
แน่นอนครับ จิตใจนักสู้ที่โดนหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กๆ ในเคชบวกกับที่เคยผ่านช่วงเวลาเฟื้องฟูที่ยากลำบากมากๆ ตอนเจ็บ เอ ซี แอล มาได้เนี่ย มันทำให้เธอแกร่งขึ้นเยอะ แล้วก็มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับระบบทีม แท็กติกต่างๆ แล้วก็สร้างความแตกต่างได้เสมอเวลาได้โอกาสลงสนาม ความมั่นใจในตัวเองก็เป็นอีกเรื่องที่เธอบอกว่า พยายามทำงานกับตัวเองเพื่อสร้างมันขึ้นมาตลอด
แล้วเรื่องแรงบันดาลใจล่ะคะ มีใครเป็นไอดอลเป็นพิเศษไหม
ก็มีเธียรี่ อังรี ตำนานอาร์เซนอล แล้วก็เคลลี่ สมิธ ตำนานนักฟุตบอลหญิงอังกฤษเองด้วยฮะ ส่วนท่าดีใจถอดเสื้อหมุนเนี่ย บางคนก็บอกว่าเหมือนได้แรงบันดาลใจจากบ๊อบบี้ ซาโมรา อดีตฮีโร่ของ คิว พี อาร์ สโมสรโปรดวัยเด็กของเธอเหมือนกัน
อ๋อ มีที่มาที่ไปนี่เอง
ครับผม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยคือโค้ชซารีนาวิกแมนของทีมชาติอังกฤษนี่แหละฮะ คือโค้ชคนนี้เก่งมากเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นให้นักเตะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามีส่วนร่วมกับทีม เคลลี่เคยเล่าขำๆอะนะฮะว่าหลังเกมที่ชนะอิตาลีแบบหืดจับมากๆ เธอเดินไปถามโค้ชว่าเมื่อวานหัวใจโค้ชเป็นไงบ้างคะ โค้ชก็ตอบกลับมาว่ากำลังฟื้นตัวอยู่ อะไรแบบนี้มันก็สะท้อนบรรยากาศดีๆในทีมได้เลยฮะ
เล่นบอลในกรงเหล็ก สู่การเป็นฮีโร่ผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้ทีมชาติ แล้วตอนนี้กำลังจะลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศยูโรอีกครั้งแล้วด้วย คำถามชวนคิดส่งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศครั้งนี้เนี่ย อังกฤษหรือสเปน ใครจะได้ครองถ้วยแชมป์ไปครองกันคะ ก็มาร่วมส่งกำลังใจให้กับโคลอี เคลลี่ให้เธอประสบความสำเร็จต่อไป แล้วก็สร้างเรื่องราวดีๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนกีฬาอย่างพวกเราได้ติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ ถ้าคุณผู้ฟังมีเรื่องไหนน่าสนใจอยากให้เราหยิบมาเล่า หรืออยากเสนอแนะอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกเรื่องทุกชนิดกีฬาเลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง CIA Sport ของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ